สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Extra Channel นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นต่อเนื่องจากคลิปก่อนที่เป็นคลิปแกะกล่องจะเป็นแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับใครที่เพิ่งแกะกล่องออกมาใหม่ๆเลยแล้วเริ่มต้นที่จะใช้งานเครื่องในขั้นตอนของการ setup ในขั้นตอนของการเติมหมึกต่างๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่อง Printer brother DCP T520W กันนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะแตกต่างจากตัว T420W ตรงที่รุ่นนี้เนี่ยจะมีหน้าจอแสดงสถานะต่างๆแล้วก็จะมีปุ่ม control ต่างๆเนี่ยให้เราสามารถกดใช้งานได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะควบคุม control ได้ง่ายกว่า และตัว T420W นั้นจะมีปุ่ม control เฉพาะแค่ด้านบนข้างๆไม่กี่ปุ่มเท่านั้นเองนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยถ้าจะควบคุมแบบง่ายๆก็ต้องใช้การควบคุมผ่านมือถือหรือว่าควบคุมผ่านทาง computer เอาหลังจากที่เราเสียบปลั๊กไปแล้วเรียบร้อยนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะเปิดเองโดยอัตโนมัติตัวเครื่องก็จะแจ้งว่า Open Ink นะครับแล้วก็ Fill Ink Tank นะครับแล้วก็เปิดตัว cover ตรงนี้นะครับเปิดออกมาปั๊บแบบนี้เราก็จะเห็นแทงหมึกอยู่ตรงนี้เรียงตามสีนี้เลยนะครับสีดำเหลืองน้ำเงินแดงเราก็ถอดจุกออกมาอย่างนี้ครับ ตัวจุกสามารถถอดแบบนี้ได้แล้วก็มีที่วางตรงนี้นะครับถอดออกมาให้หมดเลย แล้วก็เราไล่เติมไปนะครับเริ่มจากตัวสีดำก่อนอันนี้แล้วแต่ว่าเราเติมสีไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ผมเริ่มจากสีดำก่อนเพราะมันขวดใหญ่นะครับ ถ้าใครที่ซื้อครบกล่องครบอุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับจะต้องแถมหมึกมาให้นะเป็นหมึกแท้ของ Brother นะครับผมเองก็แนะนำว่าควรจะต้องใช้หมึกแท้ของ Brother เพื่อที่จะรับประกันตัวเครื่องถึง2ปีเวลามีปัญหามีอะไรเราก็สามารถเข้าศูนย์ได้เลยแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้ตัวหัวหมึกพิมพ์นั้นเกิดอาการตันหรือว่ามีปัญหานะครับก็ใช้หมึกแท้ของ Brother ดีกว่า ทีนี้วิธีการเติมนะครับเวลาเติมอย่าเอียงขวดเข้าไปก่อนหลายท่านจะเจอปัญหาคือเวลาเติมเราเอียงขวดลงอย่างนี้เอียงอย่างนี้ก่อนนะครับ ทำให้มันหกนะครับเดี๋ยวผมจะเติมเลยนะครับ อันดับแรกต้องแกะพลาสติกก่อนนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยทำไมเทมันไม่ออกสักทีนะยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับแกะออกก่อนพอแกะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปิดฝา เข้าไปตามเดิมจากนั้นนะครับเราก็เปิดฝาข้างบนนี้นะครับ จะเป็นหัวเล็กแบบนี้วิธีการเติมครับอย่าเอียงขวดก่อนนะครับให้เข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยทะแยงเข้าแบบนี้ จากนั้นปล่อยได้เลยครับ เนี่ยนะครับตัวหมึกมันก็จะเติมเข้าไปเองอันต่อไปนะครับเป็นสีเหลืองสีเหลืองมันยังติดอยู่เทไม่ได้ฉะนั้นเดี๋ยวเราเทสีแดงก่อนแล้วกันนะครับ มาสีแดงแล้วก็มา แกะพลาสติกออกก่อนเราก็ปิดฝาเหมือนเดิม แล้วก็เปิดจุกข้างบนนี้ออกเวลาเติมนะครับต้องมีสตินะครับอย่าเติมผิดรูนะครับเติมผิดรูนี่งานเข้าเลยนะฮะสีแดงนะครับริมสุดนี้นะครับ ให้เข้าไปทะแยงนี้ขึ้นก่อนนะครับแล้วค่อยทะแยงเข้า ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับจากเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ปิดฝา ปึ๊บ กดให้แน่นนะครับ อย่าให้อากาศเข้าไปได้นะครับ จากนั้นครับให้เราปิดตัวฝาแท้งนะครับ พอปิดปุ๊บ ที่หน้าจอนะครับจะถามว่าเราเติมหมึกไปแล้วหรือยังนะครับจะถามไล่ทีละสีเลยนะเริ่มจาก สีแดงสีเหลืองจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับถ้ากดขึ้นบนจะเป็นตอบ yes กดลงล่างตอบ no นะครับให้เรากดขึ้นบนเป็นตอบ yes นะครับพอเรากดตอบ yes นะครับตัวเครื่องก็จะเริ่มดูดน้ำหมึกตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ4นาทีนะตามที่หน้าปัดมันบอกนะครับ ช่วงระหว่างนี้นะครับเราก็อย่าให้ปลั๊กหลุดนะอย่าให้ไฟดับเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันกำลัง ดูดน้ำหมึกต่างๆเข้าไปในระบบนะครับช่วงระหว่างที่เรารอให้ตัวหมึกนั้นมีการ set up อะไรต่างๆดูดหมึกเข้าไปใน e-tank ให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะครับหน้าจอเนี่ยก็แจ้งเราว่าให้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าอื่นๆได้ด้วยนะครับให้เรากดที่โอเคนะครับ เริ่มแรกเลยมันจะให้ตั้งค่าวันและเวลานะครับอันนี้ก็เข้ามาตั้งเป็นปีก่อนนะครับเราก็ปรับให้เป็นปีนี้ปี 2023 นะฮะ แล้วก็กดโอเคเดือนนะครับตั้งไปนะครับเดือน 11 กดโอเคแล้วก็จะเป็นเวลานะครับเริ่มจากตั้งเป็น24ชั่วโมงหรือว่า12ชั่วโมงนะครับถ้าใคร อย่างผมชอบเป็น24ชั่วโมงมากกว่าก็24ชั่วโมงคล็อกนะครับแล้วก็กดโอเคเวลานะครับตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ8เราก็ปรับตั้งไปนะครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราตั้งเวลาตั้งวันที่เรียบร้อยนะครับตัวเครื่องก็ดำเนินการเรื่องหมึกเสร็จแล้วนะครับตัวเครื่องเงียบไปแล้วนะครับ มันก็จะแจ้งว่าให้เราเนี่ยใส่กระดาษเข้าไปนะครับวิธีใส่กระดาษก็คือเราดึงด้านใต้ออกมาแบบนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้จะสามารถใส่กระดาษได้2ทางนะครับจะใส่เป็นถาดด้านใต้กับเป็นช่องใส่กระดาษแบบอื่นๆด้านหลังได้อีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็ผมแนะนำวิธีใส่ด้านใต้ก่อนดึงถาดออกมาอย่างนี้นะครับพอดึงถาดมาแล้วเราก็เปิดขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เลื่อนตัวที่เป็นสีเขียวตรงนี้สองข้างให้เท่ากับขนาดถาดที่เราใส่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่เรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็กลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วเราก็ดึงตรงนี้ออกมาครับ เพื่อรองรับกระดาษที่เราจะปริ้นงานออกมานะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดที่ Start นะครับ Start จะมีปุ่มนี้นะครับ2ปุ่มนี้ก็คือ เป็นคำสั่งว่าเราจะ ถ่ายเอกสารเป็นสีหรือเป็นขาวดำก็ได้นะครับผมก็กด Start เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องก็จะ test print ออกมานะครับ เมื่อ test print ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ จะ test print ออกมาหมึกนะครับ สีดำนะครับ สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ ออกมาครบทุกอย่างนะครับ ก็เป็นการ test print the print quality check sheet นะครับ เป็นการเช็ค คุณภาพในการพิมพ์นะครับ ของหัวหมึกด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตัวเครื่องมันจะถามว่า is quality okay ก็คือคุณภาพเนี่ยโอเคไหมนะครับ ถ้าโอเคแล้วเราก็ ตอบ yes นะครับ ถ้ากดขึ้น yes กดล่าง no นะครับจำไว้เลยว่าเครื่องนี้ ถ้ามี yes กับ no คือขึ้น yes ลง no นะครับเราก็ตอบ yes ไป เพราะว่าเมื่อกี้เราเช็คแล้ว ตัวเครื่องเราโอเค สมบูรณ์นะครับ เครื่องก็จะแจ้งว่า 100% normal นะครับ ก็คือการตั้งค่าอะไรต่างๆ นั้นเรียบร้อยแล้ว 100%ถือว่าพร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเซตเครื่องครั้งแรกในการใช้งานครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Printer brother DCP T520W แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะปริ้นผ่านระบบ Wi-Fi ได้ แล้วก็ปริ้นผ่านเป็น AirDrop ได้นะครับ ใครที่ต้องการซื้อมาเพื่อใช้งานสำหรับการปริ้นแบบไม่ต้องต่อสายเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น T420W นะครับ ตัวนั้นจะไม่มีหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดอะไรอยู่ด้านบนหมด จะไม่มีจอแบบนี้ออกมานะครับ ต้องใช้การเซตตั้งค่าอะไรต่างๆ ผ่านทางมือถือหรือว่า computer เท่านั้นนะครับ หรือว่าอาจจะต้องมีการกดปุ่ม ต้องจำวิธีการกดปุ่มอะไรต่างๆ ซึ่งมันจะไม่มีจอแจ้งแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นผมแนะนำนะ แนะนำว่าถ้ามีงบประมาณหน่อยก็เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ มาใช้เป็นตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเซตตั้งค่าต่างๆ หรือว่าสั่งปริ้นอะไรต่างๆ ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้แบบสะดวกมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้วิธีการเซตตั้งค่าเครื่องปริ้น brother DCP T520W ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานอื่นๆ จะมาแนะนำเพิ่มเติมในคลิปต่อไปนะครับ ใครชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามทั้งช่องทาง Facebook Fanpage ทั้ง TikTok ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกัน Extra Channel เลยนะครับแต่คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ